ที่เป็นที่สักการะของของพี่น้องชาวไทยเรานะครับ แล้วก็มีจุดชมวิวนะครับ เดี๋ยวไปก็จะจะแวะให้แวะดูนะครับ มีจุดชมวิวมีมี เป็นเมืองใหม่ทุ่งสงามนะครับตอนนี้เป็นทุ่งสงามที่เราไปเก็บเก็บ รูปมาให้ดูนะครับ ของวนาสวรรค์นะครับ ของคุณพี่สมจิตก็จะมีกลุ่มกลุ่มทอทอผ้าไหมนะครับ ที่โครงการโครงการหลวงที่ลงมาตอนช่วงรับเสด็จนะครับ อันนี้กลุ่ม มีมีผู้ใหญ่นิดนะครับ เป็น เป็นประธานกลุ่มนะครับ หมอพื้นบ้าน ก็จะมีกลุ่มยาสมุนไพร ก็จะมีเรื่องของการ ไปเดินป่าแล้วก็มามาเสวนากันนะครับแลกเปลี่ยนกัน โดยโดยมีผู้ใหญ่นิดจะเป็นเป็นผู้นำแล้วก็คุณหมอบรรดาลนะครับ ก็ตัวนี้ก็ทำทุกปีนะครับ เพื่อเพื่อ ให้ให้กลุ่มมี ในเรื่องของการอนุรักษ์ในเรื่องของการแลกเปลี่ยนกันอยู่ตลอดนะครับ เครือข่ายของเรานะครับมันจะมีอยู่อยู่สามตอนนี้มีสามที่นะครับ ก็มีที่รพสตหนึ่งแห่งหนึ่งหนึ่งตรงนี้จะเป็นจุดจุดหลักนะครับ แล้วก็จะมีที่วัดไพรพัฒนา แล้วก็มีที่กลุ่มยาที่บ้านสายลวดนะครับ ก็ ก็จะแลกเปลี่ยนกันนะครับ เพื่อเพื่อเพื่อให้เกิดเกิดการ ให้เป็นรูปธรรมยิ่งขึ้นนะครับ อีกกิจกรรมหนึ่งก็มีการสำรวจนะครับสำรวจในป่าชุมชน ป่าที่เราสำรวจส่วนใหญ่จะจะถูกทำลายค่อนข้างเยอะนะครับ สมุนไพรที่ที่สามารถทำเป็นยาได้จะถูกตัดถูกทำลายค่อนข้าง แต่ละปีก็จะลดลดลดลงไปทุกปี สมุนไพรจะขยับขยับไปเรื่อยๆนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆอาจจะเดินไปประมาณหนึ่งกิโลได้เดี๋ยวนี้ต้องเดินไปประมาณกิโลกว่าหรือสองกิโลครับลึกลึกเข้าไปเรื่อยภาษาที่ใช้ส่วนใหญ่เป็นภาษาเขมรนะครับบ้านไพรมาจากอำเภอไพรบึงเป็นเป็นภาษาเขมรเก้าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีภาษาลาวนี่ก็จะมันเป็นพวกกลุ่มที่เคยนำเข้า <laughs> เป็นสะใภ้คือก็มีกลุ่มเยาวชนที่ไปทำงานต่างจังหวัดนอกนอกช่วงที่ไม่มีได้กรีดยางอะไรก็จะไปทำงานต่างพื้นที่ก็จะได้ได้ได้คู่ได้อะไรมาก็กลับมาบ้านก็จะมีมีภาษาก็ไม่เยอะนะครับกลุ่มกลุ่มพวกนี้จะเป็นภาษาเขมรเป็นส่วนใหญ่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณพ่อนิดองค์อาจนะคะ ซึ่งคุณพ่อก็จะเป็นคนที่อ่าจะพาเรานะคะไปเดินดูสมุนไพรในป่านั่นเองนะคะอ่าวันนี้เราก็จะมาสอบถามกับคุณพ่อนิดกันนะคะว่าอ่าคุณพ่อนิดจะพาเราเดินไปในเส้นทางไหนบ้างคะ แล้วก็อ่าในป่านี่มีสมุนไพรประเภทไหนบ้างคะ
ที่เราจะพาไปนี้ก็สมุนไพรมีหลากหลายนะครับที่จะพาเราไปเดินศึกษาดูสมุนไพรก็ห่างจากนี้ไปก็ประมาณสิบกิโลครับ
ค่ะ
ส่วนหนทางก็เราก็จะขึ้นรถแล้วก็ไปลงอยู่ตรงที่เราจะเข้าป่าก็เส้นทางก็อยู่ประมาณสักหนึ่งกิโลเศษๆที่เราศึกษาดูสมุนไพรครับ
อ่าแล้วเส้นทางที่อ่าสามารถเข้าไปดูสมุนไพรในป่าเนี่ยเนี่ยนะคะคุณพ่อนิดอ่ามีเส้นทางเดียวหรือว่ามีหลายเส้นทางคะ
หลายเส้นทางด้วยกันครับ เพียงแต่ว่าคือเรากระชับเวลาตรงนั้นมันมีสมุนไพรหลากหลายที่เราจะต้องไปเรียนรู้กันก็เลยใช้เส้นทางตรงนี้ครับ
ค่ะ
วันนี้เราก็มารวมกันที่จะบรรยายเกี่ยวกับสมุนไพรนะครับ ส่วนหนึ่งเอาเพื่อไม่ให้เสียเวลาพวกเราเดินทาง
ตีนตังภาษาลาวเอิ้นต้นตีนตังแก่พิษสำแรงต้นมันเครือมัน
เอาไปต้มเหรอคะ
ต้มมีหามันหอม หายากไหมนี่นี่นมสาวสาวนม
จะมีกลิ่นหอมเหมือนตะไคร้
ดมเบิ้งให้นักศึกษาดมเบิ้ง
น้ำนมสาว
มาแช่น้ำกินนี่บอก
อันนี้ตะไคร้ต้นค่ะกลิ่นมันหอมเหมือน
จะออกฟาง
ไอ้ไอ้
ตะไคร้
นี่นี่ไอ้กำแพงเจ็ดชั้นเอาเอาตัวนี้ไปเนาะ
ตะไคร้ตก
หอมขนมสาว
กลิ่นหอมเหมือนตะไคร้
อาจารย์
ค่ะอันนี้ชื่อเห็ดดินนะคะสรรพคุณนะคะเป็นยาเย็นค่ะต้ม ห้าถึงหก นาทีค่ะตอนเวลาน้ำเดือดนะคะ
อันนี้เขาก็เรียก ปลาไหลเผือก ถ้าท้องถิ่นท่านี้ก็เขาก็เรียก เอียนดอนเอียนดอนภาษาอีสาน
ครับ
ตัวนี้จะรสขม
อ๋อครับผม
รสขมในส่วนหนึ่งก็จะเป็น พวกแก้ไข้
ครับ
แล้วก็ พวกตำรับเบาหวาน
ครับนี่เขาเรียกต้นส้มมงส้มมงนี่เป็นเอาไปปรุงอาหาร พวกแกงส้มกับพวก แกงเห็ดแกงเนื้อแกงไก่ใส่เป็นส้มเป็นอาหารปรุงจะเป็นยาระบายไปในตัวด้วย
อืม
นี่ก็เรียกว่าต้นชะลูด
ต้นชะลูด
ครับ สรรพคุณของเขาพวกยาบำรุงหัวใจจะออกรสหอมหอมเย็น ครับ หอม ลองดมดูว่ามันเป็นยังไงเออ
เป็นไงบ้างครับ
หอมมากค่ะอร่อย
ครับตัวนี้เป็นปลาไหลเผือกนะครับปลาไหลเผือกหรือบางพื้นที่เขาเอิ้นเอียนดอน นะครับเอียนดอนสรรพคุณของเขาก็คือแก้ปวดแก้พิษตำแดงนะครับ ครับตัวนี้ก็คือต้นเป้า หรือบางบางพื้นที่เขาเอิ้นว่าต้นเป้าน้อยแขบแดง เป้าน้อยแขบแดงนี่ครับสรรพคุณของเขาก็คือแก้ปวดท้องนะครับเกี่ยวในท้องเป็นโรคกระเพาะครับก็ใช้ได้นะครับตัวนี้เป้า
ญี่ปุ่นว่าไปกินจดสี่สิบบาท
ครับ
มันจะมีสองอย่างคือเป้าเป้าน้อยกับเป้าใหญ่
แมน
นี่เป็นเป้าน้อย
นี่เป็นเป้าน้อย ครับตัวนี้ ภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นว่าห้างห้อนถ้าเป็นภาษาไทยก็ว่าเชื้อเพลิงนะครับตัวนี้มันสิห้อน มันจะสังเกตได้ง่าย ถ้าเป็นเชื้อเพลิงนะครับมันก็จะออกเป็นสีเหลืองสักพักหนึ่งมันจะออกเป็นสีเหลือง สามารถเบิ่งได้นะครับตัวนี้เป็นยาลดห้อนโดยเฉพาะผู้ยิ่งผู้ไฟ หรือพวกที่มีไขมัน ในตัว นะครับ ด้วย ต้มกินนะครับ
ส่วน
ตัวนี้ครับต้นชะลูดหรือเครือชะลูด ภาษาลาวบ้านเฮาเอิ้นต้นตีนตังนะครับต้นตีนตัง สรรพคุณของเขาก็คือบำรุงหัวใจมันจะออกรสหอมนะครับ กลิ่นมันหอม ตัวนี้ถ้ามองเพลินๆเขาเอิ้นว่าต้นมักสันแต่ว่ามันบ่แม่นนะครับตระกูลนี้เขาเอิ้นสันเตี้ยนะครับสันเตี้ย สรรพคุณของเขาเขาเอาหากไปต้มกินแก้ พวกไข้มาลาเรีย
พริกไข่
ครับพวกไข้มาลาเรียตัวนี้
หาก
เอาหากมันครับเอาหากมัน
รากราก
น้ำแทง
อันนี้น้ำแทง ที่หูมันอยู่ตามทุ่งนาก็มีนะครับน้ำแทง สรรพคุณของเขาก็คือแก้ช้ำใน ขับพิษออก ในร่างกายตัวนี้
แต่ประโยชน์มัน
ใช้สอยอะ ประโยชน์ใช้สอย
พวก อย่างที่ ถ้าสระผมนี้มันพวกนี้มันก็จะแก้ แก้โรคผิวหนังไปในตัวพวกนี้ พวกโรคผิวหนังพวกรังแค ทั้งใบทั้งลูกพวกนี้ แต่ถ้าพวกโรคผิวหนังปุ๊บพวกนี้ถ้า มันก็จะแก้พวกเข้าตำรับพวกมะเร็งไปในตัวพวกนี้แต่มันต้องเข้าเป็นยาตำรับสำหรับ น้ำแท่ง
ตัวนี้มันมันเอิ้น
เป็นบ่คือกัน
เอิ้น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 บ่คือกันแต่ว่า
เก็บลิ้น เก็บเตา
ถ้าถ้าเป็นภาษาหมู่เฮาทางพี่ก็เอิ้นว่าเกล็ดลิ้น ครับ หรือถ้าภาคกลางก็เอิ้นเกล็ดปลาหมอตัวนี้แต่บ่แม่นเงือกปลาหมอ
เป็นตัวนี้
ครับ สรรพคุณของมันก็คือเขาเอาหากมาต้ม พวกมด มดลูกย่อนนะโดยเฉพาะคนเฮ็ดงานผู้หญิงหลังคลอดบุตรนี่สมัยแต่ก่อนแบกฟืนแบกหยังแม่นบ่
บวกตัวนี้นั่ง
ครับ
เป็นยาสมานแผล
ตัวนี้ ครับเขาก็เอาไปต้มกินมดลูกมันก็จะ
บวกตัวนี้น้ำเลย
เขาอูเล่อู
คนละตำรับ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ต้นหุ่นไฮนะคะใส่ใส่ในการคลอดลูกที่อยู่ไผบ่ได้ คือขับน้ำข้าวปลา มันมีหลายประเภทนะคะ ต้นต้นนี้นี่สามารถที่แก้พิษสำแดงสำแดงน้ำใส่ได้นะคะ ต้นหุ่นไฮภาษาลาว ภาษาไทยชื่อว่า <laughs> จำชื่อบ่ได้ ต้นหุ่นไฮ ที่ของพิษสำแดงอันแม่ลูกอ่อนอยู่ไผบ่ได้ใส่ไปต้มกินเป็นยาสมานแผลนำ
ครับสองอย่าง
กลางน้ำ
ทางน้ำ
กลางกล้อง
สรรพคุณของเพิ่นได้ประโยชน์ก็คือบำรุงน้ำนมนะครับโดยเฉพาะ สมัยแต่กี้เขาเขาเลี้ยงเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนาะ
คนนั้นน้องสาว
ใช้ตัวนี้
น้องสาว
ครับมันก็จะคู่กับตัวนี้เอามาต้มใส่นะครับ
คู่น้ำ ใช่ไหมครับ
ครับ ถึงน้ำนมเจริญอาหาร ถ้า เขาบวก ถ้าทำถ้าเป็นยาตำรับเขาก็บวกตัวนี้เข้าไปนะครับ
ห้อน
ครับ
ไม่ใช่เพิ่ม
เชื้อเพลิงห้าห้อน
ข้าวห่อนจะไข่ต้นเข้าไป
ครับบวกตะไคร้ต้นครับ มันก็จะมีน้ำนมและครับน้ำข้าวปลาเป็นอย่างดีเร่งมดลูกให้เข้าที่เร็วนะครับ ในในตำรับนี้เลย ครับเห็ดหิน ถามว่ามันเกิดในหินบ่บ่ครับ มันเกิดในป่าเกิดในโคนไม้ในเงาไม้ตามที่นักศึกษา ฉะนั้นสรรพคุณของเพิ่นนี่ ยาเย็น ยาเย็นก็หมายความว่า มันไข้ออกตุ่มออกพิษอย่างอิสุกอิสัยอย่างที่เฮาก็เอามาต้ม ต้มแล้วก็กิน มันก็จะหายไปไข้ไข้มีพิษนะครับ
คือวันนี้รู้สึกว่า
หมอโรงพยาบาล
ภาคภูมิใจที่ได้เอาถ่ายทอดเกี่ยวกับเรื่องตำรับยาต่างๆให้กับลูกหลานเพื่อที่จะนำไป ใช้ ในเป็นชีวิตประจำวัน เพราะว่า ถ้าอยู่กับ หมอก็อยู่แค่คนเดียว วันนี้มารู้สึกว่า สามสิบสี่สิบ คนก็อาจจะได้บ้างประมาณสักสิบหรือยี่สิบคนเนาะ ก็คงจะ ยี่สิบสามสิบก็ถ่ายทอดไปเรื่อยๆก็อาจจะได้เยอะอยู่ ก็อันนี้ก็ด้วยความภาคภูมิใจที่มี
ก็ดีใจครับ เพราะว่า คือนานๆได้มาเผยแพร่เกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรนะครับโดยเฉพาะ องค์กรใหญ่ก็คือราชภัฏศรีสะเกษองค์กรในในวงกว้างนะครับ ถือว่ามันเป็นโอกาส ในตัวของผมที่จะได้เผยแพร่ไปให้ นักศึกษาที่จะได้ขยายต่อไปอีก คือจริงๆแล้วผมก็ศึกษามาเรื่อยๆ มีมี ปีห้าเจ็ด สองสามครั้งที่ทางราชภัฏก็มา ปกติแล้วผมก็จะ ไปบรรยายและ แนะนำเกี่ยวกับอยู่ในระหว่างโรงเรียนประถม อย่างนี้เป็นต้น แต่ในวันนี้ก็ ถือว่าเป็นทางราชภัฏก็ถือว่าโชคดีนะครับที่ได้ผมไป อธิบายและขยายไปจากรุ่นสู่รุ่นให้ ให้บุตรหลานนั้นได้ได้ได้สืบทอดไปเรื่อยๆก็เป็นที่ภาคภูมิใจครับ
ก็ดีใจครับที่ทางทางทางท่านอาจารย์และก็นักศึกษาได้มา ร่วมร่วมกัน เดินศึกษาดูสำรวจสมุนไพรร่วมกัน ผมคิดว่า ก็ดีใจที่ได้ได้ถ่ายทอดในสิ่งที่เราได้ได้เรียนรู้มาในเชิง ในสิ่งที่ว่า อย่างน้อยสิ่งที่ผมภูมิใจคือว่าตอนนี้นี่ เหมือนผมครั้งหนึ่งบางทีผมไม่คิดว่าจะกลับมาสนใจเรื่องสมุนไพร แต่บางบางจังหวะบางสถานการณ์บางทีมันมันฉุดขึ้นมาก็เลยให้ความสำคัญในเรื่องของสมุนไพรเพราะมองเรื่องของความปลอดภัย มี ทีนี้ก็เลยมองฝากทาง ทาง นักศึกษาว่า ถึงเวลาจริงๆคือเรารับตอนนี้แต่ว่าบางบางบางคนอาจจะยังไม่ได้ใช้ แต่ในโอกาสต่อไปเนี่ยคิดว่าในสิ่งนี้เราที่เรารับมารับได้รับอนุสงส์น่าจะนำไปใช้ เป็นประโยชน์สำหรับตัวเองแล้วก็ได้ได้ถ่ายทอดสู่คน ถึงแม้วันนี้ว่าเออจะจะยังไม่ได้ใช้เท่าไหร่แต่ว่าสิ่งที่รับรู้ไปคิดว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อต่อตนเองในอนาคตแล้วก็ อ่าได้ได้ได้ช่วยเหลือคนอื่นได้ถ่ายทอดสู่คนอื่น ครับดีใจที่ได้มาร่วมมามา มาถ่ายทอดมาได้ ทำกิจกรรมร่วมกันวันนี้
ก็ได้รับความรู้นะคะในเรื่องของสมุนไพรท้องถิ่นนะคะ สมุนไพรใกล้ตัวในส่วนของ พืชที่เราไม่รู้คือมันอยู่ใกล้ตัวค่ะ เราไม่รู้ว่ามันมีสรรพคุณอะไรก็ได้ทราบมากขึ้นค่ะ ก็คิดว่าน่าจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ก็หลังจากที่อบรมอบรมมาคุณพ่อก็ได้พา มาดูนะคะ มาศึกษาในในส่วนของเอ่อสมุนไพรที่เป็นตัวจริงนะคะ ก็ก็ได้ทราบมากขึ้นค่ะว่ามันสามันมีจริงแล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
มีหญ้ารีแพรนะครับ มีปลาไหลเผือกนะครับ แต่แต่ผมก็เสียดายนิดนึงที่เราเดินเข้าไม่ลึกเนาะอยากอยากเห็นม้ากระทืบโลงมากเลยครับ ไม่สนใจอะ ส่วนมากส่วนมากก็จะเป็นของผู้หญิงเนาะ ครับผม ก็สวัสดีครับ
ต้นเป้านะคะสรรพคุณก็แก้ปวดท้อง จุกจุดเสียดแน่นท้องอะค่ะ ต้นน้ำแท่งนะคะ ก็สำหรับใช้ใช้ย้อมผมนะคะ ก็จะสระผมแล้วก็ทำให้ผมนุ่มแล้วก็สวยค่ะ
ในนามตัวแทนของเพื่อนๆของศึกษาปีสามนะครับก็ต้องขอขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่ป่าชาวบ้านทุกท่านนะครับ ที่ให้ความอนุเคราะห์ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับพวกผม ซึ่งตอนแรกพวกเราอาจจะยังไม่มีความรู้อะไรมาเลย แต่มาที่นี่แล้วเรายังได้ความรู้ที่เพิ่มเติมและได้สามารถต่อยอดเข้ากับบูรณาการเรียนได้ ผมก็ต้องขอขอบคุณมาที่นี่ด้วยครับขอบคุณครับ
อ่าทุกคนขอบคุณพร้อมกันหน่อยนะคะ